สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ Manager ออนไลน์ บทความของคุณโสภณ องค์การมานำเสนอครับ เริ่มต้นปีใหม่ไม่สวย คำถามข้ามจากปีที่แล้วมาสู่ปี 2567 ก็คือ รัฐบาลเศรษฐีเศรษฐาจะอยู่รอดพ้นแรงกดดันจากปัญหาการเมือง เศรษฐกิจ สังคม ได้นานอีกกี่เดือน จะอยู่รอดถึงวันที่ 11 พฤษภาคม เมื่อวุฒิสมาชิกหมดอำนาจเลือกนายกรัฐมนตรีหรือไม่ จากนี้ไปถือว่าเป็นสภาวะการทดสอบความแข็งแกร่งของรัฐบาล และยังมีคำถามเกี่ยวกับชะตากรรมของนักโทษชายเด็ดขาดนามโทนี่จากดูไบว่า จะสามารถดิ้นรนหนีพ้นการถูกจำคุกได้หรือไม่ หลังจากอยู่รอดมาได้กว่า 120 วัน หรือยังมีช่องโหว่รูหมารอดทางกฎหมาย ให้อยู่โรงพยาบาลตำรวจชนิดแหกตาชาวบ้านต่อไป ไม่สนใจใยดีต่อระบบนิติรัฐ นิติธรรม ความน่าเชื่อถือในกระบวนการยุติธรรมของประเทศ ชะตากรรมของรัฐบาลเศรษฐีเศรษฐา เชื่อมโยงกันแต่ก็ไม่ได้แนบแน่นถึงแยกกันไม่ได้ เพราะการจะอยู่หรือจะไปของผู้นำรัฐบาลขึ้นอยู่กับนักโทษชายเด็ดขาดโทนี่จากดูไบ เสียงร่ำลืออื้ออึงว่าทันทีที่นายกเศรษฐาพ้นจากเก้าอี้ จะด้วยเหตุอะไรก็แล้วแต่ คนที่จะมาแทนคือลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของนักโทษชายเด็ดขาดโทนี่ ชาวบ้านทั่วไปไม่แปลกใจ ที่หญิงสาวอยู่ในสภาพเด็กฝึกหัดการเมือง เป็นมะม่วงจำบ่มแก๊สถูกปั่นกระแสให้เป็นผู้นำประเทศคนใหม่ ความแปลกใจอยู่ที่ว่า คนในตระกูลของโทนี่ไม่จดจำประวัติศาสตร์อันเจ็บปวด ประเทศไทยมีประชากร 70 ล้านคน มีความหลากหลายทางสังคม วัฒนธรรมและชีวภาพ การอยู่ร่วมกันโดยสันติสุขเว้นแต่บางจังหวัดในภาคใต้ แต่ประเทศไทยมีปัญหาเรื้อรังมาจากการบริหารงานผิดพลาด การทุจริตคอร์รัปชันเรื้อรังร้ายกว่ามะเร็งสังคม และนักการเมืองคุณภาพด้านจริยธรรมคุณธรรมต่ำชั้น มีปัญหาด้านจิตสำนึกผิดชอบชั่วดี การที่หญิงสาวมะม่วงจำบ่มถูกยัดเยียดให้เป็นหัวหน้ารัฐบาล โดยเจ้าตัวไม่รู้สึกถึงข้อจำกัดในความรู้ความสามารถของตนเอง และยังกล้ายอมรับบทบาทนั้น ต้องถือว่าเป็นเวรกรรมของประเทศแท้จริง ถ้ามะม่วงบ่มแก๊สถูกนำมาเสนอให้ประชาชนยอมรับว่าเป็นผลไม้คุณภาพดีไร้ที่ติปลอดหนอนแมลงรสชาติจะหวานเหมือนเปลือกนอกหรือไม่เป็นอีกเรื่อง รัฐบาลเศรษฐาถูกมองว่า เป็นตัวแทนมาแบบฟลุกด้วยความช่วยเหลือของหัวหน้ารัฐบาลคนก่อน ที่คุมเสียงวุฒิสมาชิกจำนวนหนึ่งมากพอที่จะดันหลังให้ตัวแทนของเครือข่ายโทนี่ได้กุมอำนาจรัฐ กว่าจะได้มาก็ใช่ว่าจะง่าย แต่ได้โดยปฏิบัติการแสบต่อพรรคคนรุ่นใหม่ งายังไม่ทันงอกกระดูกยังไม่ติดเบอร์ คิดไกลแต่ก้าวพลาดเพราะความอ่อนเกมต่อพวกเขี้ยวยาวเกล็ดแตกลายงา ก็แปลกที่เราได้เห็นพวกหัวงอกหัวดำหัวโล้นหัวเถิกและหัวที่ก้มง่ายได้ต่ออำนาจยอมรับให้หญิงสาวซึ่งพยายามผ่านหลักสูตรเร่งรัดการเมืองให้ก้าวขึ้นสู่อำนาจเป็นผู้นำพรรคโดยไม่รู้สึกอับอายว่าเป็นผู้ไร้ความเคารพตนเอง แต่ธรรมชาติแท้ของนักการเลือกตั้ง ไม่คำนึงถึงเกียรติภูมิและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์อยู่แล้ว จึงพร้อมทำทุกอย่างเพื่อผลประโยชน์ตามคำสั่งของเจ้านาย ในระบบที่พรรคการเมืองมีเจ้าของจึงไม่มีความเป็นหนึ่งเดียวในการทำงานอยู่บนพื้นฐานของการยอมรับความรู้ความสามารถของกันและกัน เป็นระบบขี้ข้าซึ่งหัวหน้าสั่งการได้ทุกอย่างโดยไม่ต้องเกรงกลัวว่าพวกทาส ที่ไม่ยอมรับการปลดปล่อย จะหนีออกไป เว้นแต่จะถูกประเมินว่ามีราคาสำหรับการซื้อขายย้ายพรรค ชะตากรรมของประเทศไทยจึงอยู่ในสภาวะวังเวงแต่ละวันมีแผนฟื้นฟูชัดเจนเว้นแต่เรื่องสุกเอาเผากินปั่นกระแสผูกใจชาวบ้าน ด้วยเรื่องซอฟต์พาวเวอร์แบบเวอร์สุดขีดไร้พื้นฐานแข็งแกร่ง แต่ก็เป็นเส้นทางลัดสำหรับมะม่วงบ่มแก๊สให้เข้าสู่ตลาดการเมืองรวดเร็ว โดยมีลูกสมุนบริวารพลอยพยักเอออห่อหมกเอาใจ เพื่อไม่ให้นายใหญ่นักโทษเด็ดขาดพิโรธ พรรคคนรุ่นใหม่น่าจะอยากสร้างราคาเพราะว่าเป็นพรรคฝ่ายค้านที่ประชาชนยังพึ่งพาได้โดยการตีข่าวป่าวร้องว่า จะทำหน้าที่ตรวจสอบรัฐบาลอย่างเข้มข้นและมองว่าเรื่องของนักโทษเด็ดขาดโทนี่จะเป็นน้ำผึ้งหยดเดียว แต่นี่ก็ถูกมองว่าเป็นเพียงราคาคุย ต้องรอดูว่าภาคปฏิบัติจะทำอะไรได้อย่างจริงจังมากกว่าปาหีเล่นกลเกมตื้นๆแหกตาบ้องตื้นหรือไม่ ที่ผ่านมามีเสียงนินทาว่าเจ้าของพรรคทั้งสองต่างมีข้อตกลงแบบลับลมคมในกันอยู่ จึงไม่เห็นพรรคคนรุ่นใหม่โจมตีกรณีนักโทษเด็ดขาดชายโทนี่มีความสุขอยู่นอกคุกโดยไม่ต้องลำบากเหมือนนักโทษทั่วไป ความล้มเหลวของรัฐบาลเศรษฐาซึ่งจะมีให้เห็นทุกระยะโดยไม่สามารถจัดการให้การเดินทางหาเสียงทางการเมืองกลายเป็นความจริง ทั้งเรื่องแจกเงินดิจิตอลซึ่งพลิกไปมายิ่งกว่านักเล่นกล ทุกจังหวะการย่างก้าวของรัฐบาลเศรษฐาถูกมองว่าแฝงไปด้วยผลประโยชน์ส่วนตนเพื่อต่อยอดอาชีพก่อนเข้าสู่การเมือง เป็นตัวแทนของเครือข่ายนักโทษชายทักษิณจะประเมินผลงานว่าราบรื่นแค่ไหน ดูที่ความสามารถจะผ่านงบประมาณประจำปี 2567 ซึ่งจะต้องถูกเล่นงานโดยพรรคฝ่ายค้าน โดยเฉพาะในประเด็นต้องกู้เงินมาอุดช่องโหว่งบประมาณ และต้องกู้เงินอีก 500,000 ล้านบาท เพื่อมาแจกตามที่ได้หาเสียงไว้ แต่ยังต้องเสี่ยงว่าจะผ่านการเห็นชอบโดยคณะกรรมการกฤษฎีกาและสภาหรือไม่ทั้งองค์กรตรวจสอบการทุจริตต่างๆด้วย ประเด็นความล้มเหลวในการตรวจสอบสถานภาพของนักโทษชายเด็ดขาดโทนี่จะเป็นประเด็นร้อนในสภาผู้แทนและนอกสภาด้วยเช่นกัน ความไม่พอใจหลายเรื่องจะผสมโรงเป็นวิกฤตสำหรับรัฐบาล นอกจากความน่าเชื่อถือของรัฐบาลต่อประชาคมโลกและนักลงทุนต่างชาติ ยังมีประเด็นที่ว่าคนในประเทศไว้วางใจรัฐบาลด้วยความโปร่งใสความซื่อสัตย์สุจริตหรือไม่ รัฐบาลนี้แทบไม่มีต้นทุนทางสังคม เพราะไม่มีจุดขายสำคัญ เพื่อให้ประชาชนเชื่อว่าจะทำหน้าที่อย่างซื่อตรงและมีความสามารถแก้ไขปัญหาเรื้อรังได้ รัฐบาลเศรษฐามีเวลาจนถึงเดือนพฤษภาคม นั่นหมายถึงไม่มีเหนือความคาดหมายที่จะทำให้รัฐบาลสูญเสียจนไม่สามารถปักหลักเผชิญกับปัญหารุมเร้าได้ เอาเถอะ จากนี้ไปรอดูว่าหัวหน้ารัฐบาลหรือนักโทษชายเด็ดขาดโทนี่จะต้องจบแบบไม่สวยก่อนกัน Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ Angel 789 Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้านซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลเพมลีตามหมายเลขโทรศัพท์อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel 789 Realty